ให้แอดมินลงไปแล้วสวัสดี 13,000 ค่ะ ปลอมนะคะ ไม่รู้ใครเป็นคนทำ เลขปลอมออกมา ถ้าไม่เข้า คือดีถ้าเข้าคือเราสวยเลยนะเลขปลอมเนี่ย แต่ไม่รู้แหละ เรามั่นเลขจริง ในกลุ่มรู้อยู่แล้วเพราะว่าเจ๊ยืนยันไปแล้ว นะคะ ปลอมเลขของใครปลอม สวัสดี 14,000 ท่าน 15,000 ท่านนะเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะแสงย้อนแสงโอเคขอโทษค่ะอ่ะดูเลยก็แล้ว ดูเลยก็แล้วกันนะแม่นะ ปลอม ปลอมเต็มหน้ากระดาษเลยครับปลอมนะเจ้าค่ะ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ นะคะไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำเหมือนกัน ซึ่งเลขเนี้ยโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากแล้วก็คนหลงเชื่อเยอะมากนะคะ โอเคสวัสดี 15,000 ท่านนะคะอ่ะพิมพ์พร้อมเลยค่ะลาว นะคะเข้าไปขอแอดมินได้เลยเจ๊ปักหมุดไว้ให้แล้วบอกขอลาวเจ๊ฟองเบียร์หน่อยฮานอยเราเลิศแล้ว ฮานอยเราปังแล้ว ห้องนี้ไม่ได้รีวิวไงวะ อ๋อ เนี่ยพอทำไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรทำออกมาแล้วก็ให้คนด่าเจ๊ฟองเบียร์ งงไหม39นะคะฮานอยปกติเข้า39นะ 15,000 ท่านพิมพ์พร้อมเลยค่ะ ไม่รู้เขาทำเพื่ออะไรของเขาเนาะ โอเค ไหนอะ เธอมีมนต์ใดพึง มัดใจ ของพี่ พี่งงทันที อ่ะเข้าไปที่กลุ่มสำรองได้เลย จิ้มลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดเข้าไปที่กลุ่มสำรองได้เลยนะคะบอกขอดูใบจริง นะคะขอดูใบจริง ขอดูใบจริงเจ๊ฟองเบียร์หน่อย นะคะ อ่ะ อ่ะ capture เลยค่ะแม่ มันจะออกแล้ว ลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 22 วันจันทร์ที่ 22 เดือน 11 2564 วิ่งรูด 2 กับ 7 ฟันที่ 2 เราเข้าปังนะสายรูดเราเข้านะงวดที่แล้วฟัน 1 ออก 18 เกือบแตก 3 ตัว เม็ดเดียว 24 ใครแคปแล้วกดเลข 2 เจ้าค่ะ ใครแคปแล้วกดเลข 2 เจ้าค่ะ เย็นไหมล่ะ เย็นไหม นั่งบังพัดลมคนอื่นเขาเย็นไหม ถามหน่อย เย็นไหม ฉันถามเธอเธอเย็นไหม อ่ะสัมภาษณ์หน่อยค่ะ อ่ะจี้พัดลมขนาดเนี้ยเย็นไหมคะ สัมภาษณ์หน่อยค่ะ อ่ะสัมภาษณ์หน่อยเจ้าค่ะ เย็นไหมคะ คือไม่แบ่งให้คนอื่นเลยอะค่ะ ถ้าจะนั่งจี้อย่างนี้ เอาไปเลยไหมคะตัวเดียวคนเดียวไม่ได้คุยด้วยค่ะ เย็นไหมคะนั่งบังพัดลมชาวบ้านเขาเย็นไหมคะลูก เย็นเนาะโอเคเย็นนะคะไม่ต้องแอบค่ะลูกขาไม่ต้องแอบ ออกมา ถ้าจะจี้ขนาดนี้ กดเบอร์3ด้วยเหรอคะโอ้เมื่อกี้ไม่ใช้เบอร์2นะหนูส้นตีนกดเอาเบอร์3เลยเหรอ มึงมาจ้านี้เลยมึงบังพัดลมกู เย็นไหมคะ <laughs> เย็นนะเจ้าค่ะ น้องเขาบอกเย็นค่ะบังพัดลมเย็นเลยค่ะ ไปเลย ยุงยิ่งกัดอยู่โอ้โหมันนั่งบังอยู่ได้ ฟันสองค่ะแม่ ปลอมนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูใบปลอมอีกทีหนึ่งทุกคนจะได้ไม่ต้องเข้าใจผิด เพราะว่าเจ๊แจ้งแล้วก็คือแล้วนะจ๊ะปลอมให้ดูด้วยนะตัวหนังสือสีแดงๆเบลอเทอร์เลยนะเจ้าค่ะ ปลอมนะแม่นะ ปลอมนะคะ โอเคปลอมนะ ปลอมโอเค ท้อใจ น้อยจัง อ่ะโอเค ไม่ค่อยจะฟังตั้งท้ายเป็นเรื่อง ใหญ่ นิดเดียวก่อนเป็นเรื่องไป น้องร้อนค่ะเจ อ๋ออ่ะ ใครอยากได้ใบจริงเข้าไปขอแอดมินได้เลยนะคะอ่ะโอเคฝากลาวพัฒนาด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีผิดถูกยังไงกราบขออภัยด้วยนะเจ้าค่ะเลขที่ให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเท่านั้นย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยเลขมีเข้ามีหลุดไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะตัวหนูเองหนูก็ให้ไปเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคใครอยากตามตามไม่อยากตามผ่านได้เลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ